ปลายปีแบบนี้ต้อง T Series จาก Xiaomi สิครับ นี่คือ Xiaomi 13T Series สมาร์ทโฟนที่ชิปเซ็ตแรงกว่า Snap 8 Gen 2 แรมรอม speed จัดเต็ม กล้อง Leica เต็มระบบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่รามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับ Xiaomi 13T Series นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตอนต้นปี Xiaomi เขาก็จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงที่เป็น Number Series ของเขานะครับ อย่างตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกมาเป็น 13 Series ใช่ไหมฮะ อันนี้เรารู้กันไปแล้ว พอมาปลายปีแบบนี้ครับ Xiaomi เขาจะมี T Series อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นการ refresh สเปคเล็กน้อย ปรับราคาลงนิดหน่อย แล้วออกมาขายช่วงปลายปีทำให้คนที่คิดจะซื้อมือถือช่วงปลายปีนะครับ มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น นี่ วันนี้มาแล้วครับ 13T Series นะครับ มา 2 รุ่นเลย Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro นะครับ วันนี้รีวิวของเราเนี่ยจะเน้นไปที่ 13T Pro นะครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ โอ้โห จี๊ดจ๊าดมาก ๆ คุณผู้ชม มีการเปลี่ยนชิปเซ็ตไปใช้ MediaTek นะครับ แล้วเป็น MediaTek ตัวท็อปทำคะแนน AnTuTu ได้สูงกว่า Snapdragon 8 Gen 2 อีก นี่ ชิปราคาย่อมเยาวกว่า แต่แซงเฉยเลยแรงกว่าเฉยเลย โอ้โห แรมรอมก็จัดมาแบบเต็ม ๆ เลยครับ Technology ใหม่ล่าสุด กล้องก็จัด Leica มาเต็มระบบเหมือนเช่นเคย กับราคาที่ย่อมเยาลงเล็กน้อย น่าซื้อมากยิ่งขึ้น วันนี้จะพูดถึง 13T ช่วงท้ายด้วยนะครับ แต่จะเป็นการสรุป เพราะว่า 2 รุ่นนี้เขาคล้ายกันมาก ปรับสเปคเล็กน้อย แล้วก็เป็นตัวเลือกราคาที่ drop ลงมานิดนึง เป็นทางเลือกให้กับทุกๆ คนนั่นเอง ไปดูรีวิวกันครับ Xiaomi 13T Pro เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ พาคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆ โอ้โห นี่ดูฝาหลังของเขาสิครับ ฝาหลังเป็นหนังครับ นี่ไม่ใช่หนังแท้นะฮะ เดี๋ยวนี้เขารักโลกกันแล้วนะครับ เขาใช้เป็นหนังสังเคราะห์กันครับ หนังแบบนี้นะครับ Xiaomi ตั้งชื่อว่า Xiaomi Bio Comfort Vegan Leather เป็นหนังสังเคราะห์ที่ทำจากเส้นใยพืชนะครับ จากเส้นใยธรรมชาติ ให้ feeling เหมือนหนังแท้มากๆ ทั้งความนุ่ม ทั้งการสัมผัส texture ที่อยู่บนลายฝาหลังตัวนี้ สวยงามจริงๆ บวกกับสีของเขาก็สวยนะครับ นี่คือสี Alpine Blue นะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ มาจนถึงขอบด้านข้างตัวเครื่อง ตัดกันกับแผงกล้องหลัง แผงกล้องหลังสวยมากๆ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็ดำขลับเงาเป็นกระจกเลย มี slope ด้านข้างด้วย โอ้โหพอเป็นวัสดุหนังวีแกนแบบนี้นะครับ มาทำให้ตัว Xiaomi 13T Pro เฉพาะสี Alpine Blue ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักและความหนาไม่เหมือนอีก 2 สี บอกความหนาและน้ำหนักของเขาก่อนเลยนะครับ ความบางและความหนาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 8.62 มิลลิเมตรพอเป็นฝาหลังแบบหนังเนี่ยเขาจะหนากว่านิดนึง แต่น้ำหนักเบากว่า น้ำหนักแค่ 200 กรัมเท่านั้น สีนี้สวยมากๆ แต่เขามีอีก 2 สีให้เลือกรวมทั้งหมดเป็น 3 สี อีก 2 สีเนี่ยเป็นฝาหลังกระจกเลยนะครับ ชื่อว่าสี Meadow Green นะครับ เป็นสีเขียวแบบผิวด้าน แล้วก็สี Black นะครับ สีดำเงาเป็นกระจกเลย โอ้โห เลือกเลยครับ ชอบสีไหนนะครับ โดยที่ 2 สีนั้นนะครับ Meadow Green กับสี Black นี่นะครับเขาจะมีความบางกว่า นั่นก็คือ 8.49 มิลลิเมตรแต่น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 206 กรัม ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองจับแทบไม่รู้สึกแต่ feeling ในการจับผิวสัมผัสแตกต่างกัน แล้วก็ทั้ง 3 สีนี้นะครับ กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP68 Xiaomi 13T Pro มาพร้อมกับหน้าจอที่ดีมาก ๆ นี่คือหน้าจอ Crystal Race นะครับ เป็นจอ AMOLED Display ขนาด 6.67 นิ้วนะครับ Xiaomi จะไม่เรียกความละเอียดของหน้าจอเขาว่า Full HD Plus แต่เขาจะเรียกว่า 1.5K แทน นี่ Resolution ของเขาคือ 2712 คูณ 1220 นะครับ นี่คือหน้าจอที่อัปเกรดจากปีที่แล้วขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยได้ refresh rate แค่ 120 Hz มาปีนี้ได้จอ refresh rate สูงถึง 144 Hz เลยนะครับสามารถทำ Adaptive ได้ด้วย ปรับได้ตั้งแต่ 30 60 90 120 ไปจนถึง 144 Hz เป็นจอที่สว่างมากที่สุดในวงการโทรศัพท์มือถือตอนนี้ Normal Brightness ของเขาทำได้ 1,200 nit อันนี้ปกติทั่วไป แต่ Peak Brightness เนี่ยสามารถทำได้สูงถึง 2,600 nit ครับโอ้โหสูงสุดในวงการแล้วนี่คือจอที่สว่างที่สุดแล้ว แล้วยังเป็นจอที่ปรับความสว่างได้ละเอียดมากๆด้วยนะครับ ค่า PWM dimming ของเขาเนี่ยทำได้ถึง 2,880 เฮิรตซ์หรือ 2,880 ระดับนั่นเอง ค่าสีของจอนี้นะครับ โดยปกติทั่วไป 10 บิตใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้จำลองขึ้นไปได้ถึง 12 บิต แสดงสีได้ถึง 68,000 ล้านสีครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้น DCI-P3 เนี่ย เอาไปเลย 100%เต็ม รองรับมาตรฐานการแสดงผลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pro HDR Display Dolby Vision หรือว่า HDR10 Plus นะครับ แล้วมาพร้อมกับลำโพงคู่บนล่างนะครับ support เสียง surround อย่าง Dolby Atmos ด้วย มาถึงเรื่องของสเปคเครื่องของ Xiaomi 13T Pro นะครับ ตรงนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลย เนื้อหาตรงนี้เข้มข้นมาก อยากจะบอกนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย โอ้โห ประจวบเหมาะมาก ๆ ได้ชิปเซ็ตตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดจาก MediaTek พอดี นี่คือ MediaTek Dimensity 9200 Plus ครับ มีคำว่า plus ต่อท้ายด้วย แล้วเป็นชิปเซ็ตแบบเทคโนโลยี 4 นาโนเมตร เรียกว่าเป็นตัวท็อปเรือธงที่มาเบียดกับ Snapdragon 8 Gen 2 โดยเฉพาะเลยนะครับ Snapdragon 8 Gen 2 มี speed clock อยู่ 3.2 GHz Dimensity 9200 Plus ตัวนี้ 3.35 กิกะเฮิรตซ์ครับ แล้วก็มี bandwidth ของชิปกราฟิกสูงกว่าด้วย bandwidth ชิปกราฟิกของ Snapdragon 8 Gen 2 คือ 680 เมกะเฮิรตซ์ตัวนี้ 995 เมกะเฮิรตซ์เบ็ดเสร็จโดยรวมทำให้งานประมวลผลและประมวลผลกราฟิกของชิปตัวนี้นะครับ แอบแซง Snapdragon 8 Gen 2 AnTuTu นะ Snapdragon 8 Gen 2 ได้1ล้าน5แสนตัวนี้ได้1ล้าน5แสนกับอีก 40,000โอ้ยเป็นไงล่ะ เฉือนหัวหัวเขาเรียกว่าปาดหน้าเรือธงกันไปเลยนี่ แล้วราคาย่อมเยากว่าด้วยเป็นไงน่าสนใจไหมสุดๆไปเลย แล้วชิปเซ็ตตัวนี้ของ MediaTek นะครับ เรียกว่าเป็นชิปเซ็ตที่ล้ำอนาคตมากๆ รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth 5.4 โอ้โห ยังไม่มีหูฟังตัวไหนเป็น Bluetooth 5.4 เลยนะ รองรับ Wi-Fi 7 เราเตอร์ Wi-Fi 7 เราก็ยังไม่มี เรียกว่ามือถือตัวนี้นะครับ ไปรอคุณที่ทางช้างเผือกแล้ว <laughs> รอวันที่คุณจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้พร้อมเขา เขา support รอล่วงหน้าเลย สุดยอดไหม สุดยอดนะ แรมกับ ROM นะครับ รุ่นนี้จะมีความจุ 2 ความจุให้เลือกนะครับ มีรุ่นแรม 12 กิกกับ ROM 512 กิก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ RAM 16 กิกกับ ROM 1 เทราไบต์เลย โอ้โห เรียกว่าจัดความจุมาแบบจุกๆเลยนะครับ เต็มๆเลย RAM เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ LPDDR5X นะครับ เป็นแรมที่ speed สูงสุดในวงการอยู่แล้ว หรือว่าเป็นตัวท็อปอยู่แล้ว ROM ก็เช่นกันครับ จัดมาเป็นสเปคสูงสุดเลย นี่คือ ROM แบบ UFS 4.0 นะครับ UFS 4.0 เนี่ยมี speed ในการอ่านเขียนสูงกว่า 3.1 เยอะพอสมควร อ่านระดับ 4,200 เมกเขียนในระดับ 2,800 เมกนะครับ โอ้โห ความเร็วอ่านเขียนเนี่ยแทบจะเท่าเครื่อง PC อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่มาตรฐานครับ 5,000 มิลลิแอมมาพร้อมกับชุดชาร์จ Xiaomi 120 วัตต์ Hyper Charge ชาร์จ0ถึง100 เต็มภายในเวลา 19 นาที ถ้าคุณมีเวลาแป๊บเดียว คุณเสียบชาร์จไปเลย 5 นาที คุณจะได้แบตถึง 36% โอ้โหเรียกว่าเสียบแป๊บเดียวนี่ใช้ได้อีกครึ่งวันสบายๆเลยนะครับ แล้วก็การชาร์จในระดับ 120 วัตต์นี้นะครับ Xiaomi เขาจะมีชิปเซตตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Xiaomi Surge G1 ตัวนี้จะเป็นชิปที่คอยควบคุมความปลอดภัยในการชาร์จ มั่นใจได้ครับว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Android 13 กับ MIUI เวอร์ชัน14 มาถึงเรื่องกล้องครับ Xiaomi 13T Pro นะครับ เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Xiaomi กับทาง Leica นะครับ Co-Engineer with Leica นี่เป็นกล้อง Leica เต็มระบบเลย เริ่มต้นจากกล้องหน้าก่อนเลยครับ กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับ และเป็นกล้องหน้าที่มีกระจกชิ้นเลนส์เยอะมากถึง 5 ชิ้นด้วยกันนะครับทำให้การถ่ายภาพด้วยกล้องหน้า หรือการเซลฟี่นะครับทำออกมาได้คุณภาพดีมากๆ คุณจะถ่ายภาพ Night Mode หรือจะถ่ายภาพ HDR หรือจะถ่ายภาพ Portrait บนกล้องหน้า ก็จะได้คุณภาพออกมาคมชัดและสวยงามแบบนี้เลย นี่เป็นไงฮะ สุดยอดไหม และที่สำคัญคือผมเหลือบไปเห็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับอยู่ในกล้องหน้าใช้งานได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ นี่คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Teleprompter สายพิธีกร สายถ่าย Vlog อย่างผมเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ Teleprompter คืออะไร Teleprompter คือเวลาเราเปิดกล้องหน้าขึ้นมาเราเลือกโหมด Teleprompter เราจะสามารถเอาข้อความที่เราต้องการจะพูดนะครับหรือว่าสคริปต์ที่เราจะพูดเนี่ยเอามาไว้ตรงหน้ากล้องเราเลย แล้วเวลาเราพูดเราก็อ่านไปตัวหนังสือมันก็จะค่อยๆเลื่อนตามขึ้นไป มันทำให้เหมือนเราพูดได้โดยที่ตาเรามองกล้อง และไม่ต้องมองสคริปต์เลย นี่สุดยอดไหมฮะโอ้จริง ๆ แล้วผมควรจะถ่ายรีวิวมือถือรุ่นนี้ โดยการใช้ Teleprompter นี้มากๆ สุดยอดมากเลยอ่ะลองไปดูตัวอย่างกล้องหน้า และไปดูฟังก์ชันการใช้งาน Teleprompter กันดูครับ
นี่คือการทดสอบ Teleprompter จาก Xiaomi 13T Pro ตัวนี้เป็นกล้อง Leica เต็มระบบ Leica Vario Summicron ระยะ 15-50 มิล ถ่ายรูปสวยงามสไตล์กล้อง Leica กันเลยทีเดียว
ต่อกันด้วยกล้องหลังครับ Xiaomi 13T Pro นะครับก็ยังคงเป็นกล้องหลังที่ Co-Engineer with Leica นะครับเป็นกล้อง Leica เต็มระบบด้วยเช่นกัน ความแตกต่างของ 13T Pro กับ 13T เมื่อตอนต้นปีนะครับก็คือเป็นกล้อง Leica เหมือนกันแต่มีระยะของเลนส์ที่ไม่เท่ากัน 13T Pro เนี่ยจะมีระยะ 15-50 มิลลิเมตรในขณะที่ 13 Pro จะมีระยะ tele เยอะกว่าครับนั่นก็คือ 15-75 มิลลิเมตรแต่ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นชุดกล้องและชุดเลนส์เดียวกันนะครับนั่นก็คือ Leica Vario Summicron นั่นเองนะครับเริ่มต้นจากกล้องหลักครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.9 มีชิ้นเลนส์7ชิ้นนะครับและมี OIS กันสั่นแบบ Optical ในตัวด้วย ตัวเลนส์เนี่ยเขาจะเคลือบสาร ADL นะครับซึ่งเพิ่มอัตราการส่งผ่านแสง และลดการสะท้อนของแสงได้ดีมากทำให้ภาพถ่ายมีคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้นเลนส์อีก 2 ตัวนะครับ เป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ f 1.9 เลนส์ตัวนี้แหละที่มีระยะเท่ากับ 50 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะมีระยะที่ 15 มิลลิเมตรครับ ได้ชุดกล้องและเลนส์จาก Leica มาแล้วก็ได้ซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพของ Leica มาด้วย เขาจะมีสไตล์สีในการถ่ายภาพนะครับเป็น preset สำหรับ Leica โดยเฉพาะนั่นก็คือ Leica Authentic Look กับ Leica Vibrant Look นะครับ ถ้าเป็น Authentic Look นี่จะเป็นแนว Cinematic จะให้สีที่แบบว่าตุ่นๆ นัวๆ แนว Cinema สักนิดหนึ่ง กับ Vibrant Look นี่จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยเป็น Technicolor จะเน้นสีสดๆ นะครับ เพิ่มความสดใสให้กับภาพ แล้วก็ได้ฟิลเตอร์สีจาก Leica มาใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาจากตัวกล้องที่เป็น Leica M นะครับ M240 ได้มา 2 สีด้วยกันครับ นั่นก็คือฟิลเตอร์ Leica Blue กับ Leica Sepia เวลาถ่ายภาพด้วยกล้องหลังของ Xiaomi 13T Pro นะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมเปิด HDR Auto ไว้ด้วยนะครับ แล้วสังเกตที่หน้าจอ ถ้าตัว HDR ขึ้นเป็นสีแดง แสดงว่าเขาสามารถทำ HDR ได้แล้ว คุณก็จะได้การเฉลี่ยส่วนมืดส่วนสว่างในภาพที่ดีมากๆ รวมไปถึงการถ่าย Portrait ด้วยนะครับ ถ้าถ่าย Portrait ด้วย 13T Pro เนี่ย คุณต้องเลือกระยะเลนส์สักนิดหนึ่ง เขาจะมีให้เลือกอยู่เป็น preset เลยนะครับ เช่น ถ้าคุณถ่ายแบบ street เน้นเก็บเหตุการณ์ เน้น candid นะครับ เก็บสไตล์บรรยากาศธรรมชาติ เลือกไปที่ 35มิลลิเมตรครับ ตัวนี้จะเป็น Documentary Lens นะครับ ก็จะเก็บเหตุการณ์ได้ดีมากๆ ถ้าเน้นตัวบุคคลขึ้นมาสักนิดนึง คุณปรับไปที่ 50มิลลิเมตรคราวนี้คุณจะเริ่มได้ bokeh แบบสไตล์ของ Leica แล้ว นั่นก็คือ Swirly Bokeh หรือว่า bokeh หมุนวนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ภาพที่ได้เนี่ยออกมาดูลึกมีมิติมากยิ่งขึ้น ถ้าเน้น close up ไปเลยนะครับ ปรับไปที่ 90มิลลิเมตรเลย คราวนี้คุณจะได้ soft focus เลย ถ่ายออกมาบรรยากาศนุ่มนวลชวนฝันแบบนี้เลย สุดยอดมาก ในการทดลองถ่ายกล้องของ Xiaomi 13T Pro นะครับ เราค้นพบว่าถ้าเราไปเจอจังหวะที่ต้องถ่ายไวๆนะครับ มีวัตถุเคลื่อนที่ผ่านอย่างรวดเร็ว ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเนี่ย อย่างเช่น มีหมา มีแมว มีเด็กๆ น่ารักวิ่งผ่าน มีรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ย บางจังหวะเนี่ยเราคิดว่าถ่ายแล้วโฟกัสไม่น่าจะเข้า แต่กลับเข้านะครับ นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกล้องของ 13T Pro นะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Pro Focus นั่นเองนะครับ เป็นชุดโฟกัสที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากๆ ทำให้จังหวะที่คุณคิดว่าไม่น่าจะถ่ายได้ คุณถ่ายได้ <laughs> เจ๋งดี อันนี้ชอบมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปใช้นะครับ แนะนำให้คุณถ่ายโหมด photo เนี่ยนะเข้าไปตั้ง setting ในโหมด photo สักนิดหนึ่ง เลือกเป็น auto night mode เลย คุณไปเที่ยวเนี่ยถ่ายตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ พอถึงตอนค่ำบางทีเราลืมเปิด Night Mode ครับ ถ้าเปิด Auto Night Mode เอาไว้นะครับ คุณอยู่ในโหมด photo นี่แหละ เขาจะเข้า Night Mode ให้โดยอัตโนมัติเลย คุณก็จะถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ สว่างสดใสแบบนี้เลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยสไตล์ Leica ครับนี่ ไหนๆก็ถ่ายรูปด้วยกล้องและเลนส์ Leica แล้วนะครับ คุณควรจะใส่ลายน้ำในสไตล์ของ Leica สักนิดหนึ่งเป็นแถบสีขาวๆด้านล่าง มีโลโก้ Leica อยู่นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของการถ่ายอยู่ในนั้น เรียกว่าเท่ๆ เก๋ๆกันเลยทีเดียว ในเรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับ Xiaomi 13T Pro เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด 8K ครับ 24 เฟรม โอ้โห ความละเอียดระดับ 8K กันเลยทีเดียวนะครับ หรือจะถ่ายแบบปกติของเราก็คือ 4K 60 เฟรม อันนี้นิ่มๆ สบายๆ เลยนะครับ แล้วก็มีระบบกันสั่นนะครับ มีให้เลือก 2 ระดับ นั่นก็คือ Steady Video แบบธรรมดากับ Steady Video Pro ครับ ถ้าเลือก Steady Video Pro เนี่ยความละเอียดจะลดลงมาเหลือ 1080p 30 เฟรม แต่กันสั่นแบบดีสุดๆ ไปเลยนะครับ เรียกว่า เดินวิ่งยังไงก็นุ่มถ่ายยังไงก็ออกมานุ่มนวลหายห่วงเลย แล้วถ่ายวิดีโอแบบ log file ได้ด้วยนะ คือถ่ายเพื่อไปเกรดสีนะครับ สีจะออกมาตุ่นๆสักนิดหนึ่ง ในขณะที่เราเลือกโหมด Log เนี่ย ความละเอียดจะปรับไปที่ 4K 30 เฟรมนะครับ แล้วเราก็สามารถถ่ายมาเพื่อไปปรับแต่งสีภายหลังได้ ถ้าบางคนไม่อยากจะปรับแต่งสีภายหลัง คุณก็ใส่ Look Up Table เข้าไปเลยนะครับ สามารถใส่ Look Up Table ที่เรามีนะครับใส่เข้าไปได้ 1 อัน ถ้าไม่มี Look Up Table ใช้ คุณจะใช้ของที่เขาแถมมาให้ในกล้องก็ได้ นั่นก็คือ Rec 709 ก็จะได้สไตล์สีออกมาแบบนี้เลยครับ ทดสอบการเล่นเกมบน Xiaomi 13T Pro นะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในระดับชิปตัวท็อปของ MediaTek แบบนี้นะครับ 1,540,000 คะแนน AnTuTu เนี่ยคุณอยากจะปรับอะไรก็ปรับไปเถอะ จะปรับสุดแค่ไหนยังไงเขาก็ไหลลื่น เขาไม่มีสะทกสะท้าน เขาทำงานได้แบบสุดยอดอยู่แล้ว เหลือเฟือจริงๆครับกับพลังการประมวลผลในการเล่นเกมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือในขณะที่เล่นเกมเนี่ยโอ้โหระบบระบายความร้อนเขาดีมากๆเลยนะครับ ชุด Vapor Chamber ของเขานะครับมีขนาดใหญ่ถึง 5,000 ตารางมิลลิเมตรนะครับแล้วเป็น Stainless Steel แท้ ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับความร้อนด้านหลังเครื่องเนี่ยไม่มีมาระอุมือให้แบบระคายเคืองเราแม้แต่น้อย อยากเล่นอะไรเกมไหนรองรับได้หมด นี่คือความบันเทิงขั้นสุดของเกมแล้วนะครับกับเสียงลำโพงคู่สเตอริโอนะครับที่ให้เสียงกระหึ่มดีมากๆเลยนะครับทั้งหมดนี้คือ Xiaomi 13T Pro นะครับราคายังไม่บอกนะ เดี๋ยวขอไปบอกพร้อมกับ 13T ตอนท้ายเลย ขอพูดถึง 13T ก่อน Xiaomi 13T นะครับ ผมสรุปให้สั้นๆ เพราะว่าเขาเหมือนกันกับรุ่น 13T Pro มากๆนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลยในภายนอกนะครับ เริ่มต้นจากดีไซน์นะครับ ดีไซน์รูปทรงเดียวกันขอบด้านข้างเครื่องฝาหลัง แผงกล้องหลังเหมือนกันหมดนะครับ สีที่มีให้เลือกก็เหมือนกัน มีสี Alpine Blue ฝาหลังเป็น Vegan Leather สี Meadow Green สี Black เหมือนกันหมดเลย น้ำหนักจะเบากว่ารุ่น Pro เล็กน้อย กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP68 เหมือนกัน หน้าจอขนาดเท่ากันเป๊ะ สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นจอคุณภาพระดับเดียวกันเลย กล้องก็เหมือนกันเลยครับ สเปคเดียวกันหมดเลย ได้กล้องคุณภาพและความละเอียดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันแค่ตรงสเปคเครื่องเท่านั้น นั่นก็คือชิปเซ็ตครับ 13T จะได้เป็น MediaTek Dimensity 8200 Ultra ซึ่งเป็นชิปเซ็ต 4 นาโนเมตรเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ speed clock 3.1 GHz AnTuTu ได้ประมาณ 897,000 คะแนน Support Wi-Fi 6 RAM รุ่นนี้ให้มา 12 กิกนะครับ เป็น LPDDR5 ไม่ใช่ 5X นะครับ แล้วก็ ROM จะเป็น 256 กิก จะเป็น ROM แบบ UFS 3.1 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมรองรับ Turbo Charging 67 วัตต์ ชาร์จ 0 ถึง 100 ภายในเวลา 42 นาที ชาร์จ 5 นาทีจะได้แบต 21% ต่างกันแค่นี้ครับ ที่เหลือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องของราคานะครับ เนื่องจากวันที่เราทำคลิปรีวิวตัวนี้นะครับ เราทำแล้วขึ้นคลิปพร้อมกับวันที่เขาเปิดตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ทราบราคา แต่ผมเนี่ยจะทราบราคาแล้วใส่เข้าไปใน description ด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะรู้ราคาลงไปดูใน description ด้านล่างนะครับ เราจะตามเข้าไปเติมตัวเลขทันทีที่เขาเปิดตัว แต่ไม่ต้องห่วง ผมได้ยินข่าวลือมาคร่าวๆว่า โอ้โหสองรุ่นนี้นะ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ย โอ้โห คุณเห็นแล้วคุณต้องว้าวแน่นอน คุ้มค่าแน่นอน น่าซื้อแน่นอน เหลือเพียงแค่ว่าคุณจะไปซื้อได้ทันหรือเปล่า